ชื่อขวัญจิราเกตหอมนะคะ อายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะ มาจากเพชรบุรีค่ะ
ชื่อชินกิจช้างงามครับ อายุยี่สิบแปดเหมือนกันครับ มาจากเพชรบุรีครับ
ก่อนหน้านี้นะคะ ก็เป็นคนที่ ไม่ค่อยจะมีประจำเดือนค่ะ มาตั้งแต่แบบ สมัยม.ต้นแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แบบด้วยฮอร์โมนด้วยอะค่ะ แล้วคราวนี้ก็เริ่มหาหมอกล้าที่จะไปหาหมอสูตินรีแพทย์อะไรทางด้านนี้ค่ะ ตอนที่เข้ามหาลัยตอนปีหนึ่ง ตอนนั้นเรารักษาโดยการที่เหมือนแบบว่าทำยังไงก็ได้ให้ประจำเดือนเรามาปกติ แล้วคราวนี้คุณหมอเขาก็เหมือนแบบว่าแนะนำว่าถ้าพร้อมที่จะมีบุตรแล้วก็ค่อยๆมาหาเขา พอเราแต่งงานเสร็จปุ๊บ ก็ไปปรึกษาเขาแต่ว่าก็ยังแบบห้าเดือนนะคะ ก็คือแบบยังไม่ท้องยังไม่อะไรเงี้ยค่ะ คราวนี้ก็ศึกษาที่นี่ ศึกษาดูใน YouTube บ้าง ดูนู่นดูนี่ดูนั่น แล้วคราวนี้ก็เลยเข้ามาหาคุณหมอทราย พอปรึกษาคุณหมอแล้วก็เหมือนคุณหมอก็แนะนำว่า เอ่อ ด้วยอายุ ยี่สิบแปด อย่างเงี้ย แล้วตรวจน้ำเชื้อของผู้ชายแล้วของแฟนแล้วก็ปกติ อ่า อ่า มดลูกของเราก็ปกติ แต่แค่ว่าเหมือนไข่ตกไม่สมบูรณ์ เหมือนแบบเป็น pcos อะไรทำนองเนี้ยค่ะ คุณหมอก็เนี่ยแนะนำบอกว่าทำแค่ iui ก็พอ แล้วคราวนี้เราก็เลยซื้อตัวแพ็กเกจที่สามารถทำได้สามครั้ง แต่ว่าก็สำเร็จผลตั้งแต่ครั้งแรกเลย ตอนนี้อายุครรภ์ก็ได้ประมาณ อ่า สิบสอง สัปดาห์ค่ะ วันนี้ก็รอตรวจนิด ครั้งแรกที่มาก็ตรวจน้ำเชื้อผู้ชาย ค่ะ ก็แฟนก็ปกติ แล้วก็ ตรวจภายในของผู้หญิงอะค่ะ ก็ มดลูกอะไรหน้าตามดลูกก็คือปกติไม่ได้มีอะไร แต่แค่เหมือนแบบว่าคุณหมอบอกว่าต้องกระตุ้นไข่ให้ไข่ตกค่ะ ก็ เอ่อทานยา ทานยาแบบพวกวิตามินพวกอะไรพวกนี้ค่ะ ของคุณหมอ แล้วก็มีการฉีดเข้าผนังหน้าท้องกระตุ้นไข่ ตอนแรกคุณหมอก็กลัวว่าจะเป็นแฝดเพราะว่าน้ำเชื้อคุณพ่อดีมาก การที่ว่ามาอัลตราซาวด์ครั้งแรกที่รู้ว่าท้องอะคุณหมอก็บอกว่าเอ่อเจอถุงการตั้งครรภ์หนึ่งครั้ง แต่ว่ายังไม่แน่ใจเดี๋ยวให้มาอีกครั้งหนึ่ง
อือฮึ
เผื่อน้องแบบซ่อนอยู่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าน้องก็มาแค่คนเดียว ด้านการบริการคลินิกที่นะคะ ประทับใจมากค่ะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้ามา ตั้งแต่พนักงาน ตั้งแต่คุณพยาบาลนะคะ ตั้งแต่เริ่มเข้ามาเลยก็คือแบบต้อนรับดีมาก แล้วก็ให้คำปรึกษาที่ดีมากค่ะ ได้สามีคนสุพรรณค่ะ ค่ะ ก็เลยรู้จักคลินิก อ่า search Facebook ด้วยค่ะ แล้วก็ดูติดตามผลมา ติดตามแบบดูรีวิวนู่นนี่นั่นเนี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่า อยากทำที่นี่ ส่วนตัวคือ คุณหมอ คุณหมอเองยังมีแฟนอะยังแบบยังแบบเป็นสภาวะแบบ pcos หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ยังแบบ มันเหมือนแบบมั่นใจในตัวคุณหมออะค่ะเหมือนมีเขาเป็นไอดอลอย่างเงี้ยก็อยากจะฟังนะคะว่าถ้าเรารู้ก่อนเรารีบมาปรึกษาก่อนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปัญหาสภาวะการมีบุตรยากหรือว่าการที่เราจะต้องต้องการที่จะมีบุตรเลยหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่แบบยากหรือว่า อะไรที่แบบไกลตัวค่ะ
ก็ถ้าคิดจะมาก็ให้มา ตอนรุ่นรุ่นวัยรุ่นก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องแบบรอให้แก่แล้วค่อยมา ถ้าเป็นเด็กก็มาได้เลยถ้าพร้อมแล้วที่จะมีครอบครัวก็มาได้เลยครับ
หลังรับชมคลิปดีๆจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้กับ PWSClinic ของเรานะคะ เพื่อที่จะให้ทีมงานมีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆต่อไปนะคะ